สิ่งที่มักเข้าใจผิดเกี่ยวกับคู่กรดคู่เบส หลายๆคนเวลาให้หาคู่กรดคู่เบส เวลาที่เห็นสารตั้งต้นที่เป็นกรดกับเบสทำปฏิกิริยากัน มักจะเข้าใจว่าคู่กรดคู่เบสต้องเป็นคู่ของสารตั้งต้นเท่านั้น จริงๆแล้วไม่ใช่เลย คู่กรดคู่เบสเป็นคู่ของสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์ ครูเน้นนะคะ คู่กรดกับคู่เบสเป็นคู่ของสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์ คู่กรดจะมีโปรตอนมากกว่าคู่เบสหนึ่งตัว อย่างเช่น ไฮโดรฟลูออริกทำปฏิกิริยากับน้ำ ได้ไฮโดรเนียมไอออนกับฟลูออไรด์ คู่กรดคือไฮโดรฟลูออริก ส่วนคู่เบสคือฟลูออไรด์ เป็นสารตั้งต้นกับสารผลิตภัณฑ์ ส่วนน้ำกับไฮโดรเนียม น้ำโปรตอนน้อยกว่าเป็นคู่เบส ไฮโดรเนียมโปรตอนมากกว่าเป็นคู่กรด กรดกับคู่เบสคือสารตั้งต้นกับสารผลิตภัณฑ์ มาเก่งเคมีภายในหนึ่งนาทีกับครูนิดพิชิตเคมี เคมีออนไลน์เข้าใจง่ายๆเวลาคนไม่มีเหตุผลที่จะเชื่อตัวเอง เขาชอบหันไปหาเชื่อโชคลาง ถ้าน้องๆหมดความมั่นใจไม่ค่อยเชื่อตัวเอง ส่วนใหญ่เราจะไปไหนคะ ดูดวงใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเรามั่นใจในตัวเองและเราเชื่อมั่นในตัวเอง เราไม่ต้องพึ่งสิ่งใดก็ได้ เพียงแต่พึ่งตัวเองค่ะ วันนี้ลุยค่ะ